ความที่เป็นสแกนดิเนเวียนะคะ เป็น Danish มันก็คือความมินิมอลนั่นเอง ก็คือเป็น timeless design ด้วยความที่ความเป็น Danish Scandinavia นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่า aesthetic ของแบรนด์คือความมินิมอลแล้วก็ความ timeless ค่ะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ ก็คือเขาชูจุดเด่นเลยออกมาว่าเป็นความเป็นสวนฝรั่งเศสใช่ไหมคะผสมผสานกับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาใช้สีเขียว สีเบจ สีขาว สีดำนะคะ เข้ามาในคอลเลกชันนี้ให้มันดูเหมือนที่จะไม่มีอะไรแต่มีอะไรมากยิ่งขึ้น สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาอยู่กับน้ำว้าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะอ๋อวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำแบรนด์น้องใหม่ที่จริงๆก็ไม่ได้ใหม่แล้วในตลาดโลกนะคะ แต่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่ที่ Decorum Bibliothèque ค่ะ เป็นแบรนด์จากเดนมาร์กนะคะ ก็ชื่อว่า By Malene Birger อันนี้ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเป็นภาษา Danish จะค่อนข้างออกเสียงยากนิดนึง มันอ่านว่า By Malene Birger ซึ่งเอาเราเอาง่ายๆละกันเป็นภาษาอังกฤษคือ By Malene Birger ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ตัวนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าความที่เป็นสแกนดิเนเวียนะคะ เป็น Danish มันก็คือความมินิมอลนั่นเอง ก็คือเป็น timeless design ด้วยความที่ความเป็น Danish Scandinavia นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่า aesthetic ของแบรนด์คือความมินิมอลแล้วก็ความ timeless ค่ะ แต่เขาได้ผสมผสานความเป็นโบฮีเมียนเข้าไปในคอลเลกชันต่างๆของเขานะคะ และสิ่งที่อยากจะบอกว่าเป็นจุดเด่นของแบรนด์ By Malene Birger เลยคือเขาเรียกเขาชูความเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ คือ responsibility เขาไม่เลือกใช้คำว่า sustainability เพราะว่าการตีความที่แตกต่างกันออกไปนะคะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการเลือกใช้ material ที่รับผิดชอบต่อสังคมคำอย่างนี้คือยังไงนะคะ ก็คือว่าการใช้ไฟเบอร์ที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ synthetic หรือ conventional fiber ที่มันมีการใช้ fossil fuel ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็มองไปถึงกระบวนการผลิตด้วยว่าไม่ได้ทำให้การใช้แรงงานเด็ก หรือว่าทำลายสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นเลยของแบรนด์ By Malene Birger ค่ะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ ก็คือเขาชูจุดเด่นเลยออกมาว่าเป็นความเป็นสวนฝรั่งเศสใช่ไหมคะผสมผสานกับความเป็นอังกฤษ ก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาใช้สีเขียว สีเบจ สีขาว สีดำนะคะ เข้ามาในคอลเลกชันนี้ให้มันดูเหมือนที่จะไม่มีอะไรแต่มีอะไรมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นตัวนี้ค่ะก็อยากจะแนะนำก็คือตัวที่อันนี้คือชูความเป็น ลักษณะเด่นของคอลเลกชันเลยก็คือความเป็นสวนใช่ไหมคะ garden แล้วก็ใส่ง่ายแล้วก็เป็น knit นะคะ ตัวนี้จะเป็นเดรสที่เป็น knitwear นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นมินิมอลแต่ว่าดูมีอะไรก็คือตัวนี้จะเป็นคลาสสิกคอลเลกชันของเขาก็คือเสื้อเสื้อเชิ้ตนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีดำสีขาว สีเบจตัวนี้ก็คือทำมาจาก organic cotton ทั้งหมดนะคะ ก็มั่นใจว่าว่าแบบว่าอย่างน้อยอยู่กับเราได้นาน แล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ด้วยความที่คอลเลกชันนี้มันคือเป็นจริงๆ มันคือ Pre-Fall นะคะ มันก็จะมีความผสมทั้งร้อนแล้วก็ถึง transition piece เช่นตัวนี้ค่ะ จริงๆ ตัวนี้เป็นตัว vest ที่เป็น wool ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็อีก piece หนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆ ทุกคนได้มาลองคือกางเกงยีนค่ะ ตัวนี้ก็เป็นยีนที่เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันเป็นเดนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ silhouette เขาก็จะค่อนข้างที่ตัวนวัตใส่อยู่เช่นเดียวกันค่ะ silhouette เขาค่อนข้างที่จะ straight ใหญ่นิดนึง หรือแล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างง่ายมีทั้งหมด สาม สีนะคะ ที่เราเอาเข้ามาก็จะเป็นสีเดนิม สีเบจแล้วก็ตัวนี้ค่ะสีดำอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้มาลองค่ะ คือตัวนี้ค่ะ คือกระโปรงบอลลูนที่มีมาใน สอง สีคือสีขาวกับสีดำสองตัวนี้ก็ทำมาจาก organic cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็น piece ที่ค่อนข้างหนักนิดนึงก็คือพวก coat พวก outerwear นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว organic cotton เช่นเดียวกันใส่ง่ายใส่เป็น trench coat เผื่อเพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงเดือนตุลาก็จะได้แบบว่า layer เข้าไปได้ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้มาลองกันนะคะ ก็เป็นตัวเรียกว่า investment piece ละกันเป็นพวกโค้ทแล้วก็แจ็คเก็ตที่ทำมาจาก lamb skin นะคะ ตัวนี้แล้วก็อาจจะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อยแต่ถ้าเทียบแล้วก็ไม่ได้แบบว่าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ก็ถือว่าแบรนด์นี้ค่อนข้างที่จะทำราคาออกมาได้ดี แล้วก็น่าจะเก็บไว้ลงทุนไว้ในตู้ค่ะ เวลาเวลาออกไปเที่ยวต่างๆ ได้ ขอต่ออันนี้ค่ะ ก็คือจะมีกระโปรงอีกตัวหนึ่งที่เข้ากับเสื้อเชิ้ตนะคะ ที่บอกว่าเป็นตัว classic collection ตัวนี้ก็มาจาก organic cotton เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็สวมใส่ง่ายใส่สบาย แล้วก็คิดว่าใส่ได้หลายโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยากที่แนะนำตัวที่ใส่อยู่คือเป็นตัว knitwear นะคะ ตัวนี้เป็นวูผสม ซึ่งไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะคะ เพราะบางทีวูมันจะมีการดูแลรักษาที่ยาก มันทำให้เราผู้หญิงอย่างเราชีวิตประจำวันมันอาจจะมีความยุ่งเหยิงนิดนึง เราอาจจะสามารถที่จะเอาเข้าเครื่องซักได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าซักมือเสมอไปค่ะ ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือจะเป็นเหมือนคล้ายๆตัว suiting แต่ว่าเป็นแบบค่อนข้างที่จะไม่ทางการจนเกินไปนะคะ เหมาะกับเพื่อนๆสาวออฟฟิศไปทำงานหรือจะไปงานตอนกลางคืนก็ได้ให้มันดูเล่นกับ silhouette ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นแบบเป็นมีความเป็น masculine ผสมกับ feminine ไปด้วยกันในตัวค่ะ สุดท้ายที่อยากแนะนำก็จะเกงที่เป็นกางเกงขาตรงค่ะ แล้วก็เป็นเหมือน culotte นิดนึง ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง สีค่ะ ก็จะมีสีเขียวกับสีดำนะคะ ตัวนี้ก็คิดว่าใส่ได้ง่ายเช่นเดียวกัน จะไป match กับเสื้อยืดก็ได้ เสื้อเชิ้ตก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองไป match ให้ดูให้เพื่อนๆดูสัก สองสาม ชุดนะคะว่าเออมันออกมาเป็นยังไงให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้น ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเข้ามาชมสินค้าของจริงได้นะคะ มาลองสวมใส่กันได้ว่ามาลองจับผ้ากันได้ว่าสิ่งที่เขาชูความเป็นแบบ prefer fiber ของเขามันเป็นยังไงนะคะ ก็พบกันนะคะที่ Decorum Bibliothèque ค่ะ สวัสดีค่ะ